สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอพี่ภีมนะคะ ในเสื้อสีส้มๆนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ บอกไว้ก่อนสีส้มค่ะ แต่แสงมันสะท้อนออกมา โอเคค่ะ วันนี้พี่ภีมก็ไปช็อปมาอีกแล้วค่ะ ก็ได้อันนี้มาค่ะ ลิปสติกนะคะ ไม่ใช่ให้ตัวเองนะคะ แต่พี่ภีมได้สีนี้มาแล้วค่ะ ที่จะให้ตัวเองนะคะ ไปไหนละ Ruby Woo พูดผิดแล้วพี่พูดถูกแล้วค่ะ Ruby Woo สีแดงค่ะ เห็นไหมสวยไหม อือหือเดี๋ยวว่างจะทาให้ดูนะคะ สีนี้เป็นสีเนื้อ matte นะคะ และอีกสองสีก็จะเป็นนี้ส่งไปให้น้องสาวนะคะ ที่อยากได้สีประมาณแบบพีชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สีดูลักษณะจะคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่นะคะ นี่จะเป็นสีน้ำตาลส้มๆสีพีช อันนี้จะเป็นแบบ shimmer นิดๆ เป็นแบบ shine นิดๆนะคะ ไม่ใช่เนื้อ matte นะคะ เป็นสีนี้เรียกว่าสีเชียงไฮ้สไปซ์ค่ะ อือฮึต่อไปเป็นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honey Love ค่ะ สีเขาสวยอยู่สีมันออกคล้ายๆกันแต่นี่จะเป็นสีซีดกว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่อ่ะฮะ ก็ได้ลิปสติกมาสองแท่ง แล้วก็ จะส่งครีมไปให้น้องสาวใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เลยมาอีกเออ มัสคานีค่ะของ Chanel ซื้อสองแถมหนึ่งเฉพาะรุ่น The Volume นะคะที่ Dillard's นะคะ ใครจะซื้อนี่ค่ะ อันนี้คือแท่งแถม นี่คือซื้อสองแถมหนึ่ง ก็คือว่าก็โอเคนะคะ พี่ภีมก็ใช้รุ่นนี้อยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ The Volume อุ๊บหอย นี่ค่ะ เห็นไหม ซื้อสองแถมหนึ่งเดี๋ยวตัวแถมนี้ก็ส่งให้น้องสาว พี่ภีมก็เก็บตัวนี้ไว้ใช้ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะน้องสาว โชคดีอีกแล้วน้องเรา อือหือ นี่ค่ะก็สิ่งที่ไปช้อปปิ้งมาแล้วก็มีอะไรอีก เออแล้วก็ ซื้อครีมนี้ส่งไปให้ชีเป็นครีมอีตัว Visionaire แล้วก็อีตัว Genifique นะคะ ตัวนี้ที่เป็นสองอันผสมกันนะคะ ก็คือสองกระปุกอันนี้ ราคาก็ ราคา value จริงๆอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ไม่แพงเนาะ ได้ขนาด สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ไปใช้คู่ครีมนี้ใช้ทั้งกับกลางวันและกลางคืน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ shrink อีตัวรูขุมขนให้เล็กลง ปรับสภาพผิวให้ even skin tone นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ เดี๋ยวก่อน ทำให้ผิวหน้าดูสวยงาม อันนี้ก็จะเพิ่มความอ่อนเยาว์อ่อนโยนให้กับใบหน้านะคะ Genifique ตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่วยในหลายเรื่องใช้ทั้งดังทั้ง เอ เอ็ม แล้วก็ พี เอ็ม ค่ะ นี่ก็ส่งไปให้น้องสาวค่ะ แพ็กเกจเขาก็น่ารักอยู่ ไม่น่ารักหรอกค่ะ มันก็เป็นกล่องธรรมดานี่แหละ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พี่ภีมก็ได้นาฬิกามาค่ะของพี่ภีมเอง สวยค่ะ Michael Kors ค่ะ อือหือ นี่ค่ะ สวยไหม เป็นสีทอง เป็นหนังสีน้ำตาล มันเลอค่ามากเลยค่ะ แสงมันอาจจะอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ภีมยกให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม สวยไหม Michael Kors ค่ะ อือหือ แล้วก็ได้บูทมาใหม่หนึ่งคู่ค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดู ไม่ได้อวดนะคะ อยากให้ดูค่ะ คนชอบมาถามว่าไปช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยวให้ดู มันไกลค่ะ สวยไหม มันมี buckle ตรงนี้ buckle ตรงนี้ด้วยมันน่ารัก โอ๊ยแต่ฉันจะล้มเอา นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู เห็นไหม แล้วส้นก็จะเป็นทองทองวิ่งวิ่งวิ่งอ่าฮะสามีบอกว่าคนใส่รองเท้าประเภทนี้ อยากให้มีสีทอง เป็นพวกเรียกร้องความสนใจ ด่า KAREN PEEM อีกแล้วสามีนี่ค่ะก็เป็นของที่ไปช้อปปิ้งมาวันนี้กระจิกกระจอกนะคะ ถามว่าได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมาบ้าง ช่วง Black Friday พี่ภีมก็ได้อีตัวโทรทัศน์ สั่งออนไลน์ไปค่ะ ตอนแรกจะซื้อที่แซมแล้ว หกสิบห้า นิ้ว ทรี ดี ค่ะ เป็นของ Vizio นะคะ เป็นแบบระบบ ทรี ดี สาม ดี อะค่ะ หกสิบห้า นิ้ว ก็มาดูแล้วค่ะ เฮ้ย ลองเช็คในเว็บไซต์เสร็จเราได้ส่วนลดในบัตรอะไรไม่รู้อีก หนึ่งร้อย เหรียญ เออ ก็เลยสั่งออนไลน์ เสร็จก็ได้อะไรอีกนะ ให้สามี อันนี้เป็นของขวัญคริสต์มาสให้แกเลยค่ะ โทรทัศน์ หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องเล่น soundbar ใช่ไหมคะ ของยี่ห้อเดียวกันอีก แล้วก็เครื่องเล่น Blu-ray เซตใหม่ให้แกหมดเลยค่ะ ตรงนั้นเป็นของขวัญให้แกวันคริสต์มาส ของขวัญพี่ภีมเหรอคะ ไม่เอาอะไรค่ะ แค่ได้ทริปไปเที่ยว ลอสแอนเจลิส วันที่ เก้าถึงสิบสอง มกราอีกเดือนหนึ่งที่จะถึงนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ โอเคค่ะ ปีนี้คริสต์มาสของเราก็ไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยอะไรมากค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ อาจจะไม่มีการจัดคริสต์มาสไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า feel มันไม่ใช่ค่ะ ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะแวะมาทักทาย รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยนะคะ ขอให้การชุมนุมทุกอย่างอยู่อย่างสงบสุขนะคะ อย่า อย่าทำร้ายกันนะคะ ชีวิตทุกคนมีคุณค่านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ